สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าแกรนด์ฟีลาโน่อีกครั้งหนึ่งครับที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เป็นแกรนด์ฟีลาโน่ปี 2021 สี standard นะครับทั้งหมด 4 สีนะครับนี่เป็น standard นะครับเผื่อเพื่อนคนไหนสนใจอยู่เลือกไม่ถูกวันนี้ช่างกิจจะพามาเลือกไม่ถูกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทุกสีมีแต่สวยงามตัวนี้ครบมี สีครบนั้นเพื่อนตัว standard จะมีทั้งหมด 4 สีก็คือจะมีสีแดงสีเทาสีน้ำเงินและก็สีดำนะครับอย่างที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับตัวนี้อัปเดตราคาล่าสุดอยู่ที่ 63,000 บาทนะเพื่อนตัวนี้รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนไปดูว่า แต่ละสีแต่ละคันจะมีอะไรที่แตกต่างนะครับให้เพื่อนกังวลใจเลือกเวลาซื้อจะได้ เลือกไม่ถูกเพราะว่ามันสวยทุกสีนั่นเพื่อนเดี๋ยวจะพาดูคันนี้สีแดงก่อนสีแดงจะเป็นแดงเงานะครับเพื่อนๆแดงสดใสอย่างที่เพื่อนเห็นตอนนี้นะครับตัวกระจกของเขาก็จะเป็นสีเหมือนกับเจ้าตัวรถนะครับจะไม่ใช่เป็นสีดำเหมือนฟาซิโอฮะ ตัวนี้จะเป็นสีเหมือนตัวรถของเขาเลย ตัวนี้เป็นสีแดงเงานะเพื่อนสวยมากนะสีแดงเพราะว่า มันแดงสดใสนะแต่ละรุ่นของทางยามาฮ่าถึงจะเป็นสีแดงด้วยกันแต่เขาจะแดงให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้าหนังสีดำแล้วก็จะตัดด้วยตะเข็บได้เย็บสีแดงนะครับแล้วก็จะมีตะเข็บข้างสีแดงแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวสีแดงนะครับ ต่อมาคันนี้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาเบาะแดงนะครับนะตัวกระจกเขาก็จะเป็นสีเทาเช่นเดียวกันใช่ไหมเพื่อน ตัว ครอบไฟหน้าเขาต่างๆตัวที่เป็นตัดสีเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะเพื่อน จะเป็นสีดำถ้าเป็นเจ้าตัวสีแดงตัวครอบตัวไฟหน้าเขาจะเป็นออกสีเป็น เทาๆบอลๆหน่อยนะครับกับตัวล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีเงาเงาเทาๆบอลๆนะครับถ้าเป็นตัวสีเทาตัวนี้เขาจะเป็นสีดำเลยนะครับแบบนี้ตัวครอบไฟหน้าแล้วก็ ตัวตัดเส้นตรงหน้าตรงนี้นะเพื่อนๆตัวสีเทาเบาะเขาจะเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวช่างกิจพาไปดู เนี่ยเขาเรียกว่าเทาเบาะแดงนะเพื่อนๆแต่ก็จะไม่ใช่ เบาะจะไม่ใช่แบบแดงแบบเหมือนสีรถเลยนะมันจะเป็นผ้าหนังสีแดงเย็บด้วยตะเข็บด้ายสีดำนะครับแล้วก็จะมีตะเข็บข้างสีดำไล่มาแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวสีเทาเบาะแดงเนาะ ส่วนอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินต้องบอกว่า เป็นสีน้ำเงินด้านนะครับไม่ใช่สีน้ำเงินเงาแต่ความด้านก็ยังมีความเงาอยู่ไม่ได้ด้านแบบหยาบแบบนั้นเลยนะครับยังด้านออกเงาเงาอยู่ตัวครอบไฟหน้าเขาก็จะเป็นตัวสีดำเงาตัดแบบนี้กับตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับส่วนเบาะ ของเขาจะเป็นเบาะ ผ้าหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะครับนี่จะมีความแตกต่างกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเบาะแต่ละรุ่นนะครับตัวกระจกเขาสีน้ำเงินตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับให้ความ กลมกลืน กันไปอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนคันสุดท้ายจะมีตัวครอบไฟหน้าเป็นสีแดงนะเพื่อน รถสีดำแต่ตัวครอบไฟหน้าจะเป็นสีแดงนะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดงด้านหน้าตรงนี้ 2 เส้น พร้อมกับเจ้าตัวเบาะหนังสีดำที่มาพร้อมกับตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวขอบสีที่เป็นตะเข็บสีแดงแบบนี้นะครับ ถือว่าก็มีความลงตัวพร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็นสีแดงนะครับคำว่าแกรนด์ฟีลาโน่ตัวนี้เขาจะเป็นสีแดงเนาะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีเทาเขาก็จะเป็นสีดำแต่สีแดงตัวนี้จะเป็นสี เรียกว่า เขาเรียกว่าสีเทาหรือเปล่า น่าจะเป็นสีเทานะเพื่อน มันแต่ละรุ่นแต่ละสีมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ มันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเบาะก็จะมีตะเข็บด้ายที่แตกต่างกันนะครับ นี่คือในรุ่น standard ของ แกรนด์ฟีลาโน่ ปี 2021 นะครับ มีทั้งหมด 4 สีวันนี้มีครบเลยให้เพื่อนดู ถ้ากินเลยพาเพื่อนๆมาดู ใครที่สนใจใครที่เลือกไม่ถูกนะครับสำหรับแกรนด์ฟีลาโน่ตัว standard จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ จะมีสีแดง สีเทา สีน้ำเงิน และก็สีดำ ส่วนถ้าเป็นตัวท็อป ABS จะมีสีน้ำตาลและก็สีชมพูนะครับ นี่คือแกรนด์ฟีลาโน่ปี 2021 นะครับ วันนี้ช่างเกียรติพาเพื่อนมา เลือกสีเฉยไม่ได้มารีวิวอะไรมากมายนะครับเพื่อนเพื่อนคนไหนอยากเปรียบเทียบกันว่าจอดใกล้ๆกันเนี่ยคันไหนจะสวยกว่ากันนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดูได้เลยว่า คันไหนสวยกว่ากันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลสาขาเดชอุดมนะครับ ตอนนี้มีครบทุกสีนะครับสำหรับตัว standard แล้วก็ตัวท็อปมีสีน้ำตาลอยู่1คันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ ให้ส่งทั่วประเทศก็สามารถส่งได้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อในเงินสดก็สามารถซื้อได้ขายได้ ไม่จำกัดไม่เน้นขายเฉพาะดาวนะครับ ใครอยากซื้อสดก็ซื้อได้นะครับ ติดต่อช่างกิจได้หรือว่า add ไลน์สอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ คลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ